สวัสดีครับ มาต่อกันในตอนที่ 20 กันเลยนะครับ ตอนนี้เรากันอยู่ในภารกิจตามล่า ชุดเกราะของท่านข่านอยู่นะครับ เราได้มา 1 ชิ้นแล้วเป็นท่อนขานะฮะ เหลืออีก 3 ชิ้น เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอากัน เราจะขี่ม้าไปแล้วกัน เราจะไม่วาร์ปเพราะว่ามันไม่มีวาร์ปด้วย และเราก็อยากจะทำการ เปิด map ด้วยกระโดด โอ้โห โชคดีม้าแม่งไม่ล้มเลย เราก็อยากจะเปิด map ด้วยนะฮะ เราก็จะขี่ม้าไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่เรา ขึ้นทางเหนือนะฮะ เป็นเขตหนาวฮะ หิมะตกปกคลุม อากาศหนาว แต่เราไม่มีเสื้อกันหนาว นี่เจอพวกผู้เหล่าร้ายใช่ไหม มาสิ โอ้โห เจอมันก่อนเลยฮะ กัน เยี่ยม แฮร์รี่ แฮร์รี่ โอ้โห ไม่จิ้มหลัง ตายซะ ตายซะ ไหนโซ มา แฮร์รี่ แล้วสับ สับมัน เอาอีกไหม หมดแล้วเหรอ ปัดโธ่
動くな。
酒井様は命の恩人です。あなた様のひどい噂は決して信じません。
จึบ
どこかに隠れろ。
隠れるも何も、この近くに蒙古どもが野営を敷いてまして、通るものすべて捕らえてるんでさ。
調べてみよう。俺に任せておけ。
เปลี่ยนชุดดีกว่า ไม่ชอบชุดเลย ไม่ชอบหัวมัน หมามา โคโคเละ ชื่อโคโคเละเหรอ เปลี่ยนชุดก่อน หน้ากากไม่เอา เอาเป็นหน้ากากโกบุแล้วกันเหมือนเดิม ชุดมัน หน้ากากขาวก็เท่นะ แต่มันไม่ใช่ เราจะเอาชุดเดิมมัน เฮ้ย มีอัพ skill ได้ฮะ ไป มันขี่ม้าทำอะไรกันนะมา เฮ้ยมีนกมีนก <laughs> ลุยแม่งเลย กลัวอะไรวะ โอ้โหโดนแม่งก่อน สับหนึ่งที เตะอีกหนึ่งที มายัง แตกโดนดาบข้าจัดเข้าไป เรียบร้อยตายไหมไอ้น้อง ไหนวะ โอ้โห เจอธนูพิษมัน ตายไปกับเอียวแกนี่แหละ
来い。
เฮ้ย ยา ดอกไม้สีเหลือง น่าจะเป็นดอกไม้พิษไหม นี่ลูกดอกประกอบประสาทอยากได้มาก หมี เห็นหมีไหมไม่เห็น โอ้โห หมีแม่ง เฮ้ยดอกเหลืองดอกเหลืองเจอดอกเหลืองครับ อยากได้มากดอกเหลืองนี่ ข้างหน้าใหม่ละ ลงม้าดีกว่าม้าแม่งไม่นิ่ง ปุ๊บ ฮ่าฮ่า อืม มีอะไรในรถ ได้เหล็กกล้าโอ้โหแจ๋ว เฮ้ยเฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้า ไอ้เวร ปาระเบิดใส่มัน ตุ่มตายป่ะ ไม่ตายก็เสียบแม่งเลย ยังไง เฮ้ยมันโดโซมา โอ้โห โอ้โหยาพิษนี่แม่งโคตรน่ารำคาญ อืม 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 มา โดยกันไหม จะโดโซกันถึงไหนวะเนี่ย ไป หมูป่า มาให้ข้าฆ่าซะดีๆ <laughs> ช่างแม่งเหอะไปละแม่งฆ่ายาก ไปเจอหมู่บ้านละ หมู่บ้านปาวานคาวาจิ ดูนี่ดูนี่ วิธีการเล่น เฮ้ย อ๋อ จิ้มหนึ่งที สองทีมีใครมาให้ฆ่าอีกไหม รอบสังหารหมาเหรอมา จัดไป เล่นอย่างแบบโหด มีศัตรูอยู่ใกล้ ไหนวะ อ๋ออยู่นี่เหรอ
奴らが死ぬまで俺は動きません。
โดนเจอดาบ ปีศาจเข้าไป มาไหน มามึงมา ใครจะมาช่วยมึง ไม่มีหรอก ไม่เคยได้ยินเหรอ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะ
待たせてしまったな。
เจ้าปลอดภัยแล้ว
このことは生涯忘れません。
もう安全だ。
รอบสังหารต่อเนื่องศัตรู3ราย โอ้โหเมื่อกี้ไม่ถึง ไป หาศัตรูก่อน เดี๋ยวเรียกศัตรูมาอยู่เป็นหมู่เนี่ย เราจะได้ ฆ่าศัตรูทีเดียว3ตัว
Хой! Арбо яасан бэ? Зэвсгээ бэрт.
เอาไม่ได้นะ
Самурай цус.
Тэр тэнд байгаа юу? Тийшээ. Туларыг.
助けて。
逃がしてやる。
俺はなんて果報者だ。
道中気をつけよ。
ไหนต่อ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งฆ่า อ้าว ตาย ตายซะ อืม ไหน อยู่ไหนอีก สู้กันอยู่ข้างในตุ่มตำตุ่มตำมึงไม่ได้ยินเหรอวะ นี่แน่ไอ้ชื่อบื้อ
待たせてしまったな。
ありがとうございました。
もう安全だ。
นู่นทางนู้นต่อ เชี่ย นึกว่าเตี้ยๆดันโดดออกมา ลงหน้าผาพอดี
Чи харав уу? Тэнд нэг юм хөдөлсөн.
奴らがいます。お待ちを。見つかります。
Чи харав уу?
こっちです。
動くな。
まだ生きてる。ありがとうございます。
道中気をつけよ。
หายไปไหนอีก นั่นเปล่า อ๋อเจอแล้ว
待たせてしまったな。
เรียบร้อย
お侍、お会いしたのも何かの縁。この鎧は猛虎に追われた職人から託されたものです。
では俺がハーンの代わりに預かっておくとしよう。よくぞ守ってくれた。
当然のことです。
ได้หมวกมาแล้ว โอเค จบ หมู่บ้านประวาน ใช้เวลาไป 21 นาที โอเค เจอกันไปในชิ้นที่ 3 ตอนที่ 21 สำหรับตอนนี้สวัสดี